สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากทาง ไลน์ แอดนะครับเขาถามบอกอย่างนี้ครับ สอบถามผู้สอบกรณีที่บริษัทไปจดทะเบียนทุนหนึ่งล้านและชำระหมดแล้ว แต่จริงๆบริษัทไม่มีเงินทุนในสมุดบัญชีเลย ตอนที่บันทึกบัญชีต้องเดบิตเงินสดเครดิตทุนหนึ่งล้านใช่ไหมคะ ตอนนี้ติดปัญหาเงินสดในมือเหลือหกแสน แบบนี้ ที่เงินสดเหลือเยอะในงบจะเป็นไรไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่มีเงินสดถึงแสนค่ะ เขาก็เลยถามว่าจะลงบัญชียังไงต้องปรับปรุงเงินสดยังไงเนี่ยคุณวีคุณมองไง
อ่ากรณีนี้ผมมองว่าก็ต้องปรับปรุงนะครับทำให้ตัวเลขเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นจริง คือตอนแรกอ่ะที่เราไปจดทะเบียนอ่ะคือทุนจดทะเบียนเราอาจจะทำเอกสารว่าชำระแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามมูลค่ามันก็จะเป็นยอดหนึ่งล้านไปนะครับแต่พอมาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเงินเนี่ยมันมีไม่ถึง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเราก็ปรับปรุงแล้วก็ให้มันไปลงในบัญชีลูกหนี้กรรมการครับ
ครับ อืม ก็คือในสมุดบัญชีคุณอาจจะโชว์ล้านหนึ่งแต่ตัวเงินคุณมีไม่ถึงล้าน
ครับ
คุณก็ต้องปรับไอ้ตัว ไอ้หนึ่งล้านที่มันเป็นเป็นตัวเอกสารที่มันไม่ได้เป็นตัวเงินอ่ะ
ครับ
ปรับให้มันมาหาความเป็นจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
พอปรับให้มันมาหาความเป็นจริงก็คือเป็นการลดยอดเงินสด แล้วก็ไปเพิ่มลูกหนี้กรรมการ
ใช่ครับ
คุณคิดว่ามันอย่างนี้มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรตั้งแต่เริ่มต้นจดทะเบียนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมคิดว่าอ่าการเริ่มจดทะเบียนเนี่ยก็อาจจะได้ยินคำแนะนำจากอ่าคนที่เขารับจดทะเบียนว่าอ่ะก็จดทุนหนึ่งล้านไปเลยนะครับ
ครับ
มันเป็นตัวเลขยอดนิยมอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าจะเอาให้ถูกต้องจริงๆก็คือเราต้องมองว่าอ่าส่วนของทรัพย์สินที่เรามีที่เราจะใช้ในการประกอบกิจการเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่นะครับผมแล้วเราก็จดให้มันสอดคล้องซะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาว่าเราต้องมาแก้ไขย้อนหลังหรือว่าเราปิดงบส่งเอกสารไปแล้วแต่ว่าผู้สอบบัญชีเขาตีกลับมาแล้วมาบอกว่าให้เราแก้ไขอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ่า อืม อืม อืมพอมาบอกให้เราแก้ไขก็กลายเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเข้าไปพอเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเข้าไปก็กลายเป็นภาษีที่ต้องเสียเพิ่มในภงดห้าสิบอีกซึ่งในการที่คุณขาดเงินจริงๆจากรายงานเนี่ยมันอาจจะเกิดจากตอนที่คุณจดทะเบียนเริ่มต้นก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการที่คุณลงบัญชีตามภาษีก็ได้
ครับ ครับ
หรืออาจจะเกิดจากการที่คุณจ่ายเงินไปและไม่มีบิลและคุณก็ไม่ลงบัญชีก็ได้มันก็เลยทำให้ตัวเลขในสมุดบัญชีมันมากกว่าเงินสดที่มีจริงคุณก็เลยจะต้องลดเงินสดลงให้ตามจริงแล้วก็เกิดลูกหนี้กรรมการ
ถูกต้องครับ
โอเคกลับบ้าน